ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมา แต่เพียงแค่หนึ่งตัวนะคือทางด้านเบอร์ลี่ นอกนั้นไม่ถึงเป้านะครับ แต่ที่มันถึงเป้าเลยมากมาย สิบ บวกบวกเลยเนี่ย มีแค่ที่ใต้โปรบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa ครับ คุณยังไม่เคยเข้า ลองเข้าไปดูสิครับ โอ้โห แอดมินก็ดูแลดี ตัวเน้นตัวชัวร์ก็เต็มไปหมด แต่สนั่นลั่นทุ่งทุกวี่ทุกวันเข้าไปนะครับ แล้วคุณจะไม่อยากออกที่ใต้โปรครับ ของดีจริงๆ แล้ววันนี้ขออนุญาตแก้ตัวเลยครับ สี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้อง เริ่มกันที่คู่หนึ่งครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ระหว่างทางด้านไบรตันเจอกับทางด้านแมนซิตี้ครับ ในเวลา สองทุ่มครับ โดยผลงานไบรตันครับ เกมอย่างเป็นทางการ สาม เกมที่ผ่านมาครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ผลงานยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านแมนซิตี้ครับ สอง เกมอย่างเป็นทางการครับ เล่นพรีเมียร์ลีกไป สอง เกมเนี่ยชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ โดยเกมล่าสุดแพ้ต่อสเปอร์มา ศูนย์ประตูต่อสองครับ แล้ววันนี้ต้องมาเจอไบรตันครับ ที่ฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้เนี่ยไม่สามารถชนะไบรตันเลยได้ทั้งไปและกลับครับ โดยเสมอ หนึ่ง แพ้ไบรตันอีกหนึ่งครับ ส่วนไบรตันเนี่ยทำผลงานได้ดีครับ เวลาเจอแมนซิตี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เจอกันเนี่ยไม่แปลกใจเลยครับ เพดานเนี่ยให้ทางด้านทีมอย่างแมนซิตี้มาก็จริงครับ แต่ให้มาไม่เยอะ แต่ด้วยคุณภาพทั้งหมดทั้งมวลครับ อย่างที่ลุงบอกไปไบรตันเนี่ยผลงานยังไม่ค่อยนิ่งก็จริงครับ แต่แมนซิตี้เองก็ยังไม่นิ่งเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยคาดเดาลำบาก แต่สำหรับมุมมองลุงเนี่ยลุงดูที่ขุมกำลังครับ ทางด้านแมนซิตี้ดูมีผู้เล่นตัวเปลี่ยนเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผู้เล่นชั้นเชิงสูงก็เยอะมากมายครับ เพราะฉะนั้นสำหรับมุมมองลุงแมนซิตี้มีโอกาสที่จะเฉือนชนะในเกมนี้ได้ จัดไปที่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับ น่าลุ้นน่าเชียร์กว่าครับ พี่น้อง มาต่อกันที่คู่ที่สองครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ระหว่างทางด้านฟอเรสต์เจอกับทางด้านเวสต์แฮมครับ ในเวลา สองทุ่มครับ โดยผลงานของฟอเรสต์ครับ ตลอด สอง เกมที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ถือว่าผลงานยังพอรับได้ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ยังไม่แพ้ใคร แต่ทางด้านเวสต์แฮมครับ อาการหนักอยู่พอสมควรครับ เล่นเกมอย่างเป็นทางการมาแล้ว สาม เกมพรีเมียร์ลีก สอง เกมคาราบาวครับ หนึ่ง เกม ไม่ชนะไม่เสมอใครเลย แพ้รวดทั้ง สาม เกมครับ วันนี้ต้องมาเจอกับทางด้านฟอเรสต์ที่ผลงานดูดีกว่าเมื่อเทียบแล้วครับ และฤดูกาลที่แล้วครับ เป็นทางด้านฟอเรสต์ครับ ที่ชนะทั้งไปและกลับต่อทางด้านเวสต์แฮมครับ เพราะนั้นคู่นี้อาจจะไม่ต้องคิดเยอะครับ เพดานให้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาไม่ได้เยอะด้วย ผลงานดูดีกว่าทีมของแกรมพอตเตอร์ที่คุมเวสต์แฮมอยู่ตอนนี้ และสับละสายอยู่ในขั้นวิกฤตครับ เพราะนั้นคู่นี้ลุงมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เอาตัวรอดได้จัดไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอทางด้านอาร์เซนอลครับ ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ โดยผลงานของลิเวอร์พูลครับ เกมอย่างเป็นทางการ สอง เกมที่ผ่านมาชนะทั้ง สอง เกมครับ ส่วนทางด้านอาร์เซนอลก็เช่นเดียวกันครับ ชนะมาทั้ง สอง เกมและเก็บคลีนชีทได้ทั้ง สอง เกม ถือว่าเกมรับอาร์เซนอลค่อนข้างเหนียวแน่นครับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะยังมีข้อผิดพลาดในเกมรับอยู่บ้าง แต่เกมรุกก็ดูเฉียบคมทั้ง สอง ทีมครับ โดยฤดูกาลที่แล้วครับ จบลงด้วยการเสมอทั้ง สอง เกม แปลว่าคู่นี้สูสีกันแน่นอนครับ ในการเจอกันครั้งนี้ครับ ด้วยเพดานที่วันนี้ให้ทางด้านลิเวอร์พูลมาเพียงจิตลิดไม่ถึงครึ่ง ให้มาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นครับลุงมองว่ามีโอกาสออกเสมอค่อนข้างสูง แต่ด้วยความที่วันนี้เล่นในแอนฟิลด์ความได้เปรียบจะตกอยู่ที่ทางด้านลิเวอร์พูลครับ เพราะนั้นถ้าเลือกสักหนึ่งทีมลุงขอมองไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับพี่น้องมาปิดท้ายกันคู่ที่ สี่ ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็แอสตันวิลล่าเจอกับทางด้านคริสตัลพาเลซครับ ในเวลาตีหนึ่งครับ โดยผลงานของแอสตันวิลล่าครับ ตลอด สอง เกมที่ผ่านมาเกมอย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ส่วนด้านคริสตัลพาเลซครับ เล่นเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยมียูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยรวมแล้วเป็น สี่ เกมครับ ผลงานก็ค่อนข้างดีครับ โดยเสมอ สาม ชนะ หนึ่ง ครับ ก็ถือว่าไร้พ่ายครับตลอด สาม เกมที่ผ่านมา มันบ่งบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยในฤดูกาลนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างเหนียวแน่นครับ ผิดกับทางด้านแอสตันวิลล่าครับ ปีนี้รู้สึกฟอร์มตกไปครับ สอง เกมที่ผ่านมายังทำประตูใส่คู่แข่งไม่ได้เลย โดยเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้เบรนท์ฟอร์ดมาศูนย์ประตูหนึ่ง เกมก่อนหน้านั้นเกมแรกนัดเปิดสนามก็เสมอกันนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ ครับ และคู่นี้ครับเจอกันมา สาม ครั้งครับในฤดูกาลที่แล้วครับ เป็นทางด้านคริสตัลพาเลซครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า โดยเจอกัน สาม ครั้งในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยชนะไป สอง เสมออีก หนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เจอกันเนี่ยเพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านแอสตันวิลล่ามาเพราะว่าเล่นในบ้านแหละ แต่สำหรับมุมมองลุงอย่างที่บอกไปครับคริสตัลพาเลซฤดูกาลนี้เกมรับค่อนข้างเหนียวแน่น เกมรุกก็พอพึ่งพาได้ เพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปท่านรองอย่างคริสตัลพาเลซครับพี่น้องจบลงไปกับ สี่ คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับ ที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง